สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้นะคะ เฮากะมาเบิ่งงัวนะคะ ที่เป็นลัมปีสกินนะคะ ซึ่งเป็นงัวของลูกอ๊อดเองนะคะ มื้อนี้เฮากะมาอัปเดตอาการนะคะ หลังจากที่แล้ว คลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็เพิ่นจะเริ่มเป็นได้ 4 มื้อแม่นบ่คะ อันนี้ก็มื้อที่ 5 มื้อที่ 6 นะคะ งัวกะเหมือนกับแบบว่าสิบ่ค่อยกินอาหารนะคะ สิบ่ค่อยกินหญ้า น้ำก็สิกินแหน่ ดมแหน่นะคะ แต่ว่าก็สิบ่กินปานใดเนาะนะคะ มามื้อนี้นะคะ เพิ่นกะสังเกตว่าเพิ่นกะเคี้ยวเอื้องอยู่ แต่ว่าก็กินแหน่ กินบ่หลายคือแต่เก่านะคะพี่น้อง ซุเทื่อนี่สิกินหลายนะคะ ตามกินปกติ ตามที่เพิ่นใช้ชีวิตปกติทั่วไปนะคะ แต่ว่ามามื้อนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าเพิ่นสิเจ็บขานะคะ สิเจ็บขาหลายนะคะพี่น้อง แล้วก็ตุ่มก็เหมือนจะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขาก็บวมบ่ทันเซานะคะ กะตอนนี้กะรอหมออยู่นะคะ รออาสานะคะ หรือว่าผู้ที่เพิ่นมีความรู้นะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงงัว ฉีดงัวอิหยังประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังรอเพิ่นอยู่ เพราะว่าติดต่อไปแล้ว เพิ่นก็ติดหลายคนนะคะ อันนี้ก็เข้าใจนะคะ ลัมปีสกินนี่ก็คือมันเป็นโรควิบัติใหม่เนาะ สำหรับงัวควายนะคะ ก็บ่คิดว่ามันสิมาเกิดกับงัวของลูกอ๊อดเนาะ เพราะว่าก็บ่ได้ตั้งโตนะคะ ว่าสิเป็นกะเป็นปุ๊บปั๊บมาเลยนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าอันตรายนะคะ แล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะคะ เป็นขึ้นมาปุ๊บนี่ก็คือเจ็บขา แล้วก็ขานี่เริ่มไข้นะคะ กะตอนนี้กะให้เป็นไมโครเต็ปนะคะ จะเป็นลักษณะซองสีเขียวๆ แต่ว่าอันนี้ลูกอ๊อดก็บ่ได้ให้ ก็คือให้ก่อนนะคะพี่น้อง ให้ไปก่อน เพราะว่าโทรถามผู้เพิ่นสิมาฉีดยาให้นะคะ โทรถามหมอนั่นล่ะนะคะ เพิ่นว่าคันมีไมโครเต็ปก็ให้มันกินก่อน เพราะว่ามันเป็นแบบผงนะคะ เอาใส่กล้วยให้กินนะคะ มื้อหนึ่งให้กินสองเทื่อนะคะ เช้าแล้วก็แลงนะคะ ก็เลยเอาให้กิน แล้วก็เบิ่งอาการนะคะ ก็ให้กินตั้งแต่เป็นได้ 3-4 มื้อนะคะ แล้วก็ซอมเบิ่งอาการไปเรื่อยๆ เพราะว่าโรคลัมปีสกินนี่ก็คือมันบ่ทันได้มีวัคซีนรักษา แล้วก็บ่ทันได้มียานะคะ ที่จะรักษาหายเนาะ ก็คือดูแลตามอาการที่งัวเป็นนะคะ ก็จักสิเฮ็ดแนวใดนะคะ เพราะว่ากะรักษาตามอาการไปเรื่อยๆ นะคะ มื้อนี้ก็เจ็บขาหลายเติบนะคะ ย่างเขยะเขยะนะคะพี่น้อง กะรอนะคะ ให้เพิ่นมาเบิ่ง แล้วกะให้เพิ่นมาฉีดยาเบิ่งนะคะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะนะคะ เฮาก็รออย่างมีความหวังเนาะนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็รับปากว่าเพิ่นสิเข้ามาให้นะคะ เข้ามาเบิ่งงัวให้นะคะ ซึ่งลูกอ๊อดก็ได้ติดต่อไปตั้งแต่ได้ 4 มื้อ 5 มื้อแล้วนะคะ เพิ่นก็ให้คำแนะนำมาส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่นก็สิเข้ามาเบิ่งนำนะคะ พี่น้องนะคะ ท่านใดนะคะ ที่ท่านเลี้ยงงัวอยู่นะคะ ท่านมีวิธีการดูแลรักษาจั่งใดนะคะ คอมเมนต์บอกลูกอ๊อดนำนะคะ สิได้นำไปปฏิบัตินะคะ พี่น้องท่านใดนะคะ ที่งัวเพิ่นเป็นก่อนเนาะนะคะ ที่เพิ่นมีวิธีกระบวนการรักษาหรือว่าดูแลตามสเต็ปเนี่ย ตามอาการนี่จั่งใดนะคะ กะคอมเมนต์บอกลูกอ๊อดได้เด้อนะคะ ลูกอ๊อดก็สินำไปปฏิบัตินะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวรอติดตามต่อไปเนาะ